เจ้าของร้านก็บอกว่ามันไม่ใช่หยกพม่าแต่มันคือหินอย่างอื่น
ไม่ใช่พม่าเนาะ
ไม่ใช่พม่า
ก็ถือว่าคนขายร้านนี้ดีนะพูดความจริงนะ
เขาพูดความจริงไง
งี้ก้อนเท่าไหร่
ร้านดีๆที่พูดความจริงแบบนี้ผมรู้สึกถูกชะตาแบบบอกไม่ถูกงี้ต้องอุดหนุนสักก้อนแล้วครับมาดูกันครับว่าจะได้ก้อนไหน
ก้อนนี้30,000 หยวนตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ150,000แต่ว่ารอยแตกยับเลยเห็นไหม รอยแตกยับเลยเดี๋ยวจะลองต่อเขาดูสัก 5,000 หยวน ลองต่อเขา
ตอนนี้บอก10,000
ฮะเหลือ 10,000 ละ โอ้ก้อนนี้น่าสนใจ
ถ้าคุณยังจำกันได้นะครับสีหยกก้อนนี้เหมือนก้อนที่ผมซื้อในตลาดแม่สอด
ก้อน 100,000 บาทสีจะเหมือนกันเลยแต่ว่าเนื้อเนี่ยจะไม่ใสเท่าก้อนนั้น
ผมเชื่อเลยนะครับว่าไม่มีแบรนด์หยกที่ไหนในไทยที่จะให้คุณได้รู้บรรยากาศการต่อรองสดๆแบบนี้ทุกคนที่ติดตามคุณจะได้รู้ทุกมิติของวงการหยก
เราจะมาตัดหยกที่ซื้อมาก่อนหน้านี้เราจะตัดดูว่าสีด้านในจะเป็นสีอะไรคุณคิดว่าจะเขียวแบบนี้ทั้งก้อนไหมถ้าคิดว่าเขียวทั้งก้อนพิมพ์1ถ้าคิดว่าไม่ได้เขียวทั้งก้อนพิมพ์2